หลังจากที่มีเวลาว่างไปดูโบรกอื่นๆด้วยนะฮะไปดูโบรกอื่นๆนะไม่บอกแล้วกันนะโบรกไหนแต่ว่ามีการเทรด Bridge เหมือนกันเนี่ยหลายโบรกนะครับ ช่องทางการฝากเงินพร้อมเพย์เนี่ย ของแต่ละโบรกเนี่ย เป็นช่องทางเดียวกันว่ะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้า Exnova เนี่ย ฝากพร้อมเพย์ไม่ได้เนี่ย มันเป็น provider เจ้าเดียวกันเว้ย มันเป็น provider เจ้าเดียวกันที่มาดูแลเรื่องการฝากพร้อมเพย์นะฮะ ผมลองทดสอบจากโบรกอื่นๆแล้วนะฮะที่เขามี Bridge Option เหมือนกันนะฮะ ก็ไปลองดูเอ้ยหน้าตาเบ๊ะเบ๊ะ เหมือนกันเบ๊ะเบ๊ะ ผมก็เลยไปทดสอบอีก อ่ะช่วงที่มันฝากไม่ได้กูอยากรู้เหลือเกินเนี่ยนี่คือแบบมีเวลาว่างแล้วไงว่าเริ่มว่างกูอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเกิดพวกเราเพื่อนเราเนี่ย เทรด Exnova อยู่กดฝากพร้อมเพย์ไม่ได้กูอยากรู้ว่าโบรกเนี้ยฝากพร้อมเพย์ไม่ได้หรือกันหรือเปล่า เออนะฮะ provider เดียวกันครับนั่นหมายความว่า ถ้า Exnova ฝากพร้อมเพย์ไม่ได้โบรกอื่นแม่งก็ฝากไม่ได้กัน เออนะฮะและเราเราพูดในเงื่อนไขของการเทรด Bridge Option นะโบรกที่มี Bridge Option นะ เออนะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็อ่ะกูสบายใจแล้วแหละนะ เออในเมื่อมันฝากพร้อมเพย์ไม่ได้กันหมดก็ก็ช่วยไม่ได้นะตามนั้นนะครับอันนี้ขอยืนยันนั่งยันนอนยันก่อนนะฮะแล้วบางครั้งถ้าคุณกดผ่านแอปพลิเคชัน คิว อาร์ Code มันอาจจะไม่ generate แต่ถ้าคุณไปกดผ่านเว็บไซต์ มันก็ขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะฮะอย่าเพิ่งท้อกับ Exnova นะคือบางทีเราก็ด่าเขาไปเยอะว่าเฮ้ยมันกินยังไงแต่จริงๆโบรกอื่นแม่งก็เป็นเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นก็โอโอเคกูสบายใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับนะ